สวัสดีค่ะกลับมากันอีกครั้งกับร้านหทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit 85 นะคะ ตามสัญญาเมื่อกี้รีวิวไปก็ต้องรีบรีวิวชุดต่อนะคะกับชุด spinning นะคะตีเหยื่อปลอมสำหรับมือใหม่หรือมือเก่าก็ได้ชุดนี้หล่อดีนะคะ ประกบคู่กับรอกขวัญใจมวลมหาประชาชนนะคะ
ใช่เอาสิครับถ้าโอนเพิ่มมาอีกมันก็ ลด 90 โอนถ้าส่ง 50เป็น 2,040 บาทครับ
WEBASS IRON เบอร์ 2,000 ได้ knob แต่งนะคะ แต่ knob รุ่นใหม่ๆเนี่ยเขาไม่ใช่แต่งอ้วนนะเขาเป็นแต่งทรง slim ค่ะเวลาจับมันจับง่าย
ไม่มีครับก็ถ้าจะหมุนขวาตัวเนี้ย
นะเกิดเราเจอพวกชะโดหรือปลาเก๋าไซส์ใหญ่เวลาจับอย่างเงี้ยมันจะจับง่ายนะคะมันจะดีกว่าไอ้ทรงเล็กๆเพียวๆนะคะเวลาเราจับเนี่ยมันจะเหมือนแบบจับงี้แล้วก็หมุนไม่ถนัดนะคะอย่างนี้ดีกว่าแล้วก็ไม่เกะกะมือด้วย
ถ้าหมุนซ้ายผมแนะนำให้ไปดูรอกที่เป็นของป้าของนาดิอามันโดไหมผมว่ามันน่าจะเหมาะกว่านะเป็นตระกูลตื้นแบบ
อันนี้หนูประกบคู่กับคัน WEBASS TSUBASA นะคะไกด์ฟูจิ blank ลายผ้านะคะกาไฟลายผ้า6ฟุต6 2ท่อนนะคะ weight สาย 10-20 ปอนด์นะคะ เหมาะมากสำหรับงานพวกช่อนชะโดนะคะปลาเก๋าเล่นได้กระพงเล่นได้นะคะน้ำหนักเหยื่อที่เหมาะสมก็14 ถึง
ด่วนเลย
28 กรัมนะคะข้อสำคัญที่ราคาเนี้ยหนูบอกเลยว่าได้ครบชุดแถมชุดไกด์ฟูจิเนี่ยมันคุ้มมากนะคะยิ่งได้
Google คลิปวิดีโอเยอะแยะ
blank ลายผ้าอีก หนูจะประกบคู่กับรอก WEBASS IRON เบอร์ 2,000 นะคะซึ่งเป็นรอกขวัญใจมหาประชาชนนะคะจริงๆนะคะเพราะว่าตัวนี้ราคามันไม่แรงนะคะดีไซน์มันสวยแล้วก็ลูกปืนกันน้ำเค็มเนี่ยลูกปืนสแตนเลส5+1นะคะลื่นไหม หายใจไป2วิอีกรอบ แล้วข้อดีก็คือ balance รอกเขาดีนะคะไม่มีแกว่งปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเหมือนพวกรอกรุ่นเก่านะคะได้แค่ขาแต่งอย่างเดียวจริงๆขาแต่งตรงเนี้ยไอ้ knob อย่างเดียวก็400แล้วนะคะแล้วข้อสำคัญคืออันนี้ เป็นขาแบบเดือยนะคะไม่ใช่แกนเสียบเหมือนชิมาโน่ด้วยนะถ้าในราคาเนี้ยปกติชิมาโน่เขาจะให้เป็นเป้า เสียบเข้าไปอย่างเงี้ยมันจะเป็นทรงแบบ ทรงรอกถูกหน่อยแต่ถ้าทรงรอกแพงเนี่ยเขาจะเป็นแบบนี้นะคะเหมือนพวกรอกตัวละ 2-3 พันนะคะก็คือจะเป็นแบบหมุนเข้าสลับซ้ายขวาได้นะคะลูกค้าหลายคนว่าสลับขวายังไงเปลี่ยนให้ดู เปลี่ยนเบ้าตรงนี้นะคะถอดออก เขาเป็นครอบกันฝุ่นนะคะอยากจะสลับขวาใช่ไหมคะเราก็เปลี่ยน หมุนถอยหลังออกมาเสร็จแล้วก็เปลี่ยนเลยหมุนเดินหน้าเข้าไปนะคะ จะพับเก็บรอกเก็บขารอกอะไรอย่างเงี้ยก็ทรงเดียวกันหมดเนี่ยจับเขานิดนึงแล้วก็หมุนเข้าไปเลยค่ะมันจะกินเกลียวเข้าไปนะคะ นะไม่โดนเกลียวแฮะ ได้แล้ว ก็คือพอมันกินเกลียวเข้าไปปุ๊บเนี่ยค่ะเราก็ค่อยๆหมุนตรงเข้าไปใจเย็นๆไม่ต้องไปซีเรียสว่าเดือยมันไม่เหมือนกันนะคะเพราะว่าข้างในเขาทำเกลียวมาไม่เหมือนกัน ไม่ต้องห่วงมันสลับซ้ายขวาได้หมดนะคะ แล้วเราก็ปิดครอบกันฝุ่นนะคะ
อะไรเอ่ย
จะพูดช้าหน่อยนะเพราะว่าวันนี้ยังไม่ได้กินข้าวเลย ตั้งแต่เช้าเนี่ยนี่บ่ายจะบ่ายโมงแล้ว สั่นนิดนึงนะคะหิวข้าวโอเคนะคะเนี่ยกลายเป็นหมุนขวาเรียบร้อยแล้วนะคะ knob เป็น knob ทรงนี้นะคะมันไม่ได้ใหญ่เทอะทะนะคะนิดเดียวลูกค้าหลายคนเขาจะติดภาพรุ่นเก่าเมื่อ2ปีที่แล้วเมื่อปีที่แล้วนะ knob มันจะอ้วนกว่านี้แต่อันนี้ knob มันแค่นี้เองนะคะทรงใหม่เขาทำเป็นทรง slim พอเข้ากับรอกเบอร์ 2,000 ก็ขนาดนิดเดียวเองนะคะขนาดกำลังดีไม่ต้องกลัวหนูจัดชุดหนูก็ต้องให้มัน match กันนะคะ อ่ะเจ้าเบอร์ 2,000 นี่จุสาย PE 2 ได้180 เมตรนะคะ ถ้าจุสาย PE 1 1.5 ได้200 เมตรนะคะ ไปตีหวดกันให้สะบัดช่อนไปเลยนะคะ เรามาดูความเหนียวกันนะคะ เมื่อกี้ก็ test ความเหนียวของคันเดี่ยวให้แล้วแหละ แต่ว่าจะ test ให้อีกทีนึงแล้วกัน หวดไกลแน่นอน ลูกค้าหลายคนถามว่าเอ้ยพี่ผมอยากได้7ฟุต weight เนี้ยมีไหมไม่มีนะคะ ไม่มีนะคะ ข้อดีของเขาคือทำ6ฟุต6มาเนี่ย เพื่อที่มันจะสั้นลงมาหน่อยนึง ข้อดีของเขาคือมันเป็นความยาวมาตรฐานที่ทุกคนใช้ได้ แต่ถ้าเกิดเขาทำมาเป็น7ฟุตปุ๊บ ข้อเสียของมันก็คืออ้าวแล้วคนที่อยากได้6ฟุต6ล่ะ ก็จะไม่ได้ถูกไหมแต่ถ้าไม่ต้องกลัวเรื่องตีหวดอะมันไกลอยู่แล้วค่ะพี่ เพราะว่าปลายคันเนี่ย ตัวนี้เขาทำให้ใส่เหยื่อเล่นเหยื่อตั้งแต่14ถึง28กรัม เพราะฉะนั้นเราเล่นเหยื่อใหญ่ได้ เราเจอปลาใหญ่ได้ แต่ sense มันยังมีนะคะ sense มันยังมีตกปลาช่อนเนี่ยปลายังเด้งอยู่เลย เนี่ย ปลายังเด้งอยู่เลย เดี๋ยวหนูขอยืมมืออีกสักทีนึงนะคะ เอาอีนี่ไร้รอยต่อ เดินตามมันเลย เบ๊ะไหมเบ๊ะไหมเบ๊ะไหมไม่เบ๊ะนะคะ ขออย่างเดียวอย่าให้สายขาดแล้วปืดนะคะแล้วไปฟาดโดนอะไร อันนั้นน่ะ อย่าโกหกกันนะคะ พี่กรณีนั้นน่ะ ไม่ว่าจะเป็นคันเป็นหมื่นมันก็หักนะคะ หนูรู้นะคะ หนูรู้ บางคนสายมันขาดไง แล้วปลายมันก็ไปตีโดนต้นไม้โดนหลังคาอะไรอย่างเงี้ย ใครๆเขาก็รู้นะคะ เนี่ยงอยเงี้ยงอยสักรอบสองรอบสามรอบสี่รอบ ถ้าเราถูกจับกระดูกคันถูกอะค่ะพี่มันไม่มีหักง่ายๆหรอกขออย่างเดียวอย่ายกปลานะคะ คันพวกนี้หนูแนะนำให้มีสวิงพับได้นะคะ จะดีมาก นี่ไม่ใช่ภาพแบบรีรันนะเนี่ยดูดิ มิติใหม่แห่งการ test คันเบ็ด ลูกค้าคำ มิติใหม่แห่งการ test คันเบ็ดบางคนบอกอุ้ย คันเดียวกันนะเปล่า ก็เนี่ยยังไม่ได้กด pause อะไรเลย อยู่ข้าวด้วย โอเคนะคะ ชุดนี้นะคะ จัดแค่10ชุดเท่านั้นนะคะโอ้กดราคามาแล้วโอ้โหกะว่าต้อง2990แน่นอนไม่ถึงแฮะ ชุดนี้นะคะ ชุด WEEBASS TSUBASA นะคะ ไกด์ฟูจิ6ฟุต6นะคะ คู่กับ WEEBASS IRON เบอร์ 2,000 นะคะน็อปแต่งแถมไปเลย แถมขนาดนี้แล้วยังไม่พอนะคะ แถมส่งให้ด้วยนะคะ พร้อมส่งแล้วก็แถมสายเอ็นเจแปนไปให้ด้วย ไหนๆน้องๆเขาแบบไปถึงจะได้ใช้ได้เลยนะคะ5ลูกปืนบวก1นะคะ ครบชุดพร้อมส่งนะคะ2,490ไม่ เดี๋ยวนะ จริงเหรอ
2,490 บาท
หนูก็พูดตามที่เขา คลิปมาอ้าว2,490นะคะ ครบชุดพร้อมส่งนะคะ มีแค่10คันเท่านั้นนะคะ จริงเหรอ มันไม่ใช่2,900อ่ะโอเค ตามนั้นนะคะ มีแค่10ชุดเท่านั้นนะคะ เวลาสั่งเข้ามาแนะนำนิดนึงนะคะ กดแคปหน้าจอที่มันมีติดชื่อรุ่นคันเบ็ดแล้วก็ลอกมาให้หนูด้วยนะคะ น้องแอดมินเขาจะได้รู้ว่าเราสั่งชุดไหนนะคะ อย่าบอกว่าชุดที่เพิ่งรีวิววันหนึ่งรีวิวประมาณ 7-8 ชุดนะคะ งงเหมือนกัน นะจำเสื้อตัวเองยังไม่ได้เลยบางคนบอกเสื้อสีดำอ่ะน้องเสื้อสีเทาอะไรเงี้ยหนูจำไม่ได้นะพี่พิมพ์มาเลยชื่อรุ่นก็ยังดีฟังอีกสักรอบนึงก็ยังดีนะคะฟังแล้วก็เอาชื่อรุ่นมาน้องแอดมินเขาจะได้เก็บของให้เราถูกนะคะเพราะมันหมดแล้วหมดเลยแน่นอนนะความคุ้มค่าอย่างเงี้ย ซื้อฝากลูกฝากหลานก็ได้นะคะ ใช่ไหม บางคนแบบเอ้ยไปตกปลาเนี่ยมีหลานตามไปด้วยมีลูกตามไปด้วยแต่ไม่อยากซื้อชุดแบบ1,000 กว่าบาทคือมันก็ก้องแก๊งไปนิดนึงบางคนเขาก็คิดอย่างนั้นซึ่งแบบบางทีมันก็แล้วแต่คนจะคิดนะคะถ้าถามหนูอ่ะอันเนี้ยมันได้ทั้ง option ก็คือรอกเนี่ย option รอกก็มาเต็มแล้วและแถมสีสันยังเป็นทรงกันดั้มอีกต่างหากนะคะทรงไอรอนแมนนะคะสีมันจี๊ดจ๊าดวัยรุ่นชอบนะคะวัยเก่าๆหนูก็เห็นชอบกันเยอะนะเพราะเมื่อก่อนอ่ะรอกมันมีแต่สีดำ น่าเบื่อพี่หนูยังเบื่อเลย วางแล้วมันไม่หล่ออยากหล่อต้องเป็นพวกรอกสีอย่างนี้นะคะแต่มันไม่ได้แบบลิเกมันสวย แถมให้สเปคมาคุ้มค่าคันเบ็ดเราก็มี option ที่แบบจัดเต็มนะคะเพราะฉะนั้นชุดนี้หนูบอกเลยกล้ารับประกันเลยว่าไม่เกิน3 วันก็หมดแล้ว ยิ่งราคาที่เขาคิดมาให้หนูนะยิ่งบอกเลยว่าไม่เกิน3 วันก็หมดแล้วนะคะโอเคนะคะถ้ายังไม่มีชุดอุปกรณ์ซื้อครบชุดไปเลยเพราะเราจะแถมสายเอ็นแถมอะไรพร้อมส่งเนี้ยมันจะได้ประหยัดไปประมาณ200-300 บาทแต่ถ้าเกิดเรามีอยู่แล้วเราอยากจะซื้อแยกซื้ออะไรอย่างเงี้ยก็ทักเข้ามาที่น้องแอดมินเขาได้เลยนะคะเขาจะได้ดูให้ว่าเหลือหรือเปล่านะ โอเคจ้าไปแล้วสวัสดีค่ะ